ข้อเสนอของ ว่าที่รัฐมนตรีคลังนะคุณศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
อืม
พูดถึงเรื่องการเพิ่มธนาคารมันจะช่วยทำให้มีการแข่งขันมากขึ้นมันทำให้ดอกเบี้ยลดลง
อืม ยิ่งเพิ่มจำนวนมันก็เพิ่มแค่ปริมาณแต่ต้องเน้นเรื่องคุณภาพด้วย นั่นก็คือเรื่อง competitive advantage ก็คือ ความสามารถในการแข่งขันของแบงก์เพราะตอนนี้คือเราเป็น global เราเป็นประเทศเปิด เราก็มีธนาคารต่างประเทศเข้ามาต้นทุนของธนาคารต่างประเทศอาจจะถูกกว่าก็คือแบงก์เนี่ย ทำกำไรด้วยการหนึ่งรายได้มาจากดอกเบี้ย
ส่วนต่างของดอกเบี้ย
รายได้ interest ส่วนก็คือ spread ที่เขาเรียกว่า spread ก็คือส่วนต่างของดอกเบี้ยก็คือ
ก็คือดอกเบี้ยเงินกู้ก็จะมากกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก
spread จนถึง วิกฤตต้มยำกุ้ง ที่แบงก์ไปกู้ ต้นทุนถูกกว่าในต่างประเทศแล้วก็มาปล่อยให้นักลงทุนไทยที่ทำอสังหาริมทรัพย์หรือว่าตลาดหุ้นแต่พอฟองสบู่แตก เรื่องค่าเงินพอค่าเงินเนี่ยขึ้นเป็น2เท่าจาก25บาทขึ้นเป็น54ในช่วงปี2540ก็ทำให้แบงก์ล้ม
แล้วตอนนั้นจริงๆอ่ะก็มีเรื่องของการที่จะเปิดธนาคารแห่งใหม่เยอะมาก
ใช่ปรากฏว่าเงินทุนหลักทรัพย์ก็ล้มกันระเนระนาด
ใช่ ทยอยล้มรวมทั้ง บริษัทที่ได้ใบประกอบธุรกิจธนาคารด้วยตอนนั้นมีอยู่สักเจ้าสองเจ้าเนี่ยแหละแล้วกลายเป็นล้มไปด้วย
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ทำให้ธนาคารเนี่ยก็ต้อง merge กันก็คือสมัยนั้นก็ธนาคารที่มีหนี้เสียธนาคารศรีนครมหานคร ธนาคารเอเชียก็ต้องแหลมทองอะไรอย่างนั้นก็
แหลมทอง
สมัยต้มยำกุ้งก็ต้อง ควบรวมหรือว่าโดนแบงก์ต่างชาติซื้อไป
คือขนาดก็มีผลถูกไหมถ้าเล็กเกินไปมันก็ไม่สามารถจะแข่งขันได้
จริงๆอืม ใช่ ต้นทุนทางการเงินด้วยอย่างทหารไทยมีเงินฝากเยอะจากภาคทหาร
อืม อืม อืม
แต่ก็ความสามารถในการปล่อยกู้ก็คือใช้ของช่องทางของธนาชาติเขาก็เลยต้องมา merge กัน
รวมถึงสาขาต้นทุนของพื้น
สาขาต้นทุนตอนนี้เขาทยอยปิด
ที่ดินทำเลอืม
เพราะว่ามันจะเป็น digital banking กันมากขึ้น
อืมอืม
ไทยพาณิชย์กสิกรไทยนี่เขาปิดกันเป็นร้อยๆสาขาเลยเพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ในมือถืออยู่ในแอป
อืม
คือเป็น mobile banking กันมากขึ้น
แล้ว
คือ
พวก stand alone จะหายไป
จะบอกว่ายิ่งเปิดแล้วความสามารถทางการแข่งขันเนี่ยอยู่ตรงไหนเรื่องของคุณสิริกัญญาพูดนะครับว่า
พูดง่าย
ถ้าจะเพิ่มธนาคารจะเพิ่มการแข่งขันจริงเหรอ อันนี้ตอบได้เลยว่าเราก็ต้องหา competitive advantage
คือมันก็คือถ้าคิดแบบ logic มันก็คงเพิ่มการแข่งขันนั่นแหละแต่ปัญหาคือณตอนนี้มันแข่งขันสมบูรณ์แล้วหรือยังคือ
อืม ใช่
หรือ
เพราะว่าแต่ละแบงก์เนี่ย
การที่เราเปิดตอนนี้มันไม่เสรีหรือเปล่า
แต่ละแบงก์เนี่ยมี edge หรือเปล่าแล้วก็ถ้าคุณเปิดเสรีคุณจะเจอแบงก์ต่างชาติเข้ามาแข่งด้วยหรือเปล่า
หรือใช่ไหม อ่า อืม
อย่าลืมว่า เราไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเท่านั้นนะ คือมีธนาคารหลายๆประเทศเขาก็พร้อมที่เข้ามาแข่งขันธนาคารในสิงคโปร์ธนาคารใน ญี่ปุ่น เขาก็พร้อมเข้ามาแข่งขันแล้วต้นทุนทางการเงินเขาอาจจะถูกกว่าเราด้วย
หรือในทางกลับกันอีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดใบอนุญาตณสถานการณ์นี้มันอาจจะไม่มีคนมาขอใบอนุญาตก็ได้
ก็อาจจะมีหรือว่าอาจจะเป็น
หรือเปล่า
ยังเคยเห็นว่ายังเคยได้ยินว่ากลุ่ม CP อาจจะเข้ามาเป็นแบงก์
อ่าอันนั้นก็จะอีกรูปแบบหนึ่งอ่า
เพราะอย่างกลุ่ม LH กลุ่ม Land and House ใช่ไหมยังมีแบงก์ของตัวเองเพราะว่าเขาที่เขามีแบงก์ของตัวเองเนี่ยเพื่อที่จะธุรกิจเขามีธุรกิจอสังหาซึ่งมันหลักๆเนี่ยคือต้องปล่อยกู้อยู่แล้วพอเขามีแบงก์ของตัวเองเขาก็ใช้แบงก์ตัวเองมาปล่อยกู้
อ่าอ่า แต่ของ CP ก็คือจะเป็นเซเว่นตอนนั้นที่พูดกันอยู่
ใช่เพราะว่าอย่าง
อ่า
ยกตัวอย่างอย่างเขามี True Money
อ่า
True Money คนก็เติมเงินเยอะแยะ
อืมอืมอืม
เขาก็ได้ไอเดียมาจาก Starbucks นั่นแหละ Starbucks Card Starbucks คนที่ซื้อกาแฟ Starbucks ก็คือ จริงๆเนี่ยเขา ข้อมูลบอกว่า ใน Starbucks Card เนี่ยมีประมาณ 3,000 ล้าน US ดอลลาร์ที่ไม่ได้ใช้
อืมอืม
ก็คือมีเงินเปล่าๆ คุณก็ไปฝากแบงก์ก็ได้ดอกเบี้ยหรือว่า Apple Pay Apple ก็เป็นบริษัทที่มีเงินสดเยอะมากอาจจะมีแบงก์ล้มเพิ่มขึ้นอีก
มันจะคล้ายไปรษณีย์แต่ก่อนถ้ามองเงินธนาณัติเงินอะไรที่มันไปค้างอยู่ซึ่งคนอาจจะไม่ได้มาเบิกทันที
อืม อ่าใช่
แต่ก่อนอะเงินไปรษณีย์จะเยอะมาก
ใช่ใช่
คล้ายๆกันคือเซเว่นถ้าเกิด
อันนี้มองเหมือนกับ
การจ่ายเงิน
ชาวปองซี่เลย มันมีคนที่ทำกำไรจากการ
อืม
ไปรษณีย์
อืม
เขาชื่อชาวพอนซี่ แล้วก็ตอนหลังก็กลายเป็น Ponzi scheme ก็คือการหาเงินแบบพีระมิดให้ผลตอบแทนเท่านี้เท่านี้เท่านี้
อืม
อ่า ปัจจุบันเนี่ยบริษัทพวกเทคโนโลยีพวกบริษัทหลายๆบริษัทมีเงินสดเยอะมากเขาก็ทำอะไรดีก็มาปล่อยกู้สิ แล้วก็ต้นทุนก็น่าจะถูกกว่าแบงก์ด้วย
เนี่ยยังนึกถึงสมัยก่อนอะบัตรโทรศัพท์อะ
อ่า
ที่ไม่ได้ใช้เต็มเลย
ที่ไม่ได้ใช้เต็มมันก็เป็นเงินอยู่ในนั้น
ใบ บัตรละร้อยเงี้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยจะสรุปคือจะมองว่าณปัจจุบันเนี่ยอำนาจผูกขาดของธนาคารเนี่ยมันไม่เหมือนแต่ก่อน
ใช่
มันไม่ผูกขาดเหมือนแต่ก่อน
มันไม่ผูกขาดคือเราอาจจะคิดว่ามันผูกขาด
อืม อืม
มีแบงก์ใหญ่3-4แบงก์แต่คุณก็
คือเขาคิดเป็นเหมือน oligopoly มันอาจจะไม่ใช่ monopoly แต่มันหมายถึงเป็น
มันไม่ใช่ oligopoly เพราะว่าจริงๆมันเป็น
อ่า
เปิดเสรีเพราะว่าแบงก์ต่างชาติเขาก็เข้ามาได้
อืม อืม แล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นอย่างที่เราว่ากัน
แล้วก็มีธุรกิจอื่นด้วยใช่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ไม่ใช่แค่แบงก์ละ
อ่า อ่า อืม
ทำไมคุณก็ดูตัวอย่างจีนแล้วกันทำไมอาลีบาบาถึงต้องการจะออกแบงก์เองถูกไหมเพราะว่าอาลีบาบามีอาลีเพย์ ก็คือมีเงินในบริษัทเป็นจำนวนมาก ซึ่งเขาก็สามารถเป็นแบงก์เองได้เขาก็สามารถเอาไปปล่อยกู้ได้รัฐบาลจีนก็ต้องเบรกตรงนี้
อืม
คือไม่ให้ Ant Group เนี่ยเข้าตลาด
อืม
เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะใหญ่เกินไป คือเขากำหนดไซส์ของบริษัท
อืม
เขาถึงต้องคุมแจ็คมาไงฮะ
ทีนี้ถ้าเปิดคิดว่าดอกเบี้ยจะมามีผลกับดอกเบี้ยไหม ถ้าตามความคิดเขาเนี่ยมันจะทำให้ดอกเบี้ยลดลงอ่ะ
มันจะทำให้ดอกเบี้ยลดลงได้ยังไงในเมื่อถ้าคุณไม่มีความสามารถทางการแข่งขัน ถ้าแบงก์มีต้นทุนทางการเงินต่ำคุณก็มีกำไรมาก แต่ถ้าต้นทุนทางการเงินสูง
อืม
คุณก็กำไรดอกเบี้ยน้อยลง
อืม
แล้วมันก็สัมพันธ์กับปริมาณเงินด้วย ปริมาณเงินใน ไม่ใช่แค่ในระบบของประเทศไทยอย่างเดียว มันก็คือปริมาณเงินใน โลกด้วย ระบบของทั้งโลก เพราะว่าตอนนี้คือการเคลื่อนย้ายเงินทุนเสรี ดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างจะสัมพันธ์ผูกพันกับ credit card 1 credit card 2 mortgage ก็คือสินเชื่อบ้าน
อืม อืม
แล้วก็สินเชื่อรถยนต์ แล้วก็ เงินฝากธนาคาร
อ่ะ
สามสามสี่อย่างเท่านั้นเอง
อืม ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงมุมของดอกเบี้ยอีกมุมหนึ่งที่จะได้ยินเยอะอันนี้แต่ไม่ได้ยินจากคุณสิริกัญญานะไม่รู้เขาคิดเรื่องนี้หรือเปล่าก็คือโอกาสในการเข้าถึงเงินทุนเพราะว่ามันจะมีปัญหาในอดีตว่าแบงก์เนี่ยก็จะสนใจเฉพาะลูกค้ารายใหญ่ลูกค้าที่มีอย่างว่าเวลมี
อืม อืม
อะไรก็ว่าไป
we well ตอนนี้แบงก์ก็กลับไปหา well อีก
หรือคนที่กู้เนี่ยก็คือเหมือนกับแย่งแต่ลูกค้าที่เป็นครีมกันทีนี้
คือ ผมว่าต้อง
มันจะมีอย่างพวกเกษตรกรรายย่อยหรือว่าคนที่เป็น
อืม
SME รายย่อยซึ่ง
อืม
คุณไม่สามารถจะเข้าถึงหรือคุณกู้ได้ใน limit หนึ่งไม่สามารถที่จะทำได้การที่เพิ่มธนาคารมันจะไปช่วย
อืม ผมว่าไม่ผมว่าจริงๆ
คนกลุ่มนี้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ต้องเพิ่มธนาคารก็ได้แต่
อืม
ยกระดับเอาเป็นว่ายกระดับธนาคารเพื่อการเกษตรธนาคาร
อืม
SME Bank ของเราก็มีแล้ว
ซึ่งการที่เรามีแบงก์ประเภทพวกนี้ก็คือเพื่อช่วยอยู่แล้วใช่ไหม
หรือว่า Exim Bank เรา เรามีแบงค์ที่เป็นแบบ
อืม
specialist ทางด้านนี้อยู่แล้ว ก็คล้ายๆของอเมริกาเลย
อืม
ในอเมริกาเขาก็มี specialist bank อย่าง
Exim Bank อืม
SV Bank เป็น แบงค์ที่ให้กู้เฉพาะสตาร์ทอัพหรือว่าแบงค์ที่ให้กู้เฉพาะteacher
อืม
bank อะไรอย่างนี้ว่าไป credit union ของ teacher credit union หรือ retirement ของอเมริกานี่คือมี specific bank เยอะมาก
อืม
ของเราก็จริงๆเราก็มีนะ อย่างSME Bank ก็แบงค์ที่เน้นปล่อยกู้ให้ SME หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ก็ให้คนมีรายได้น้อยปล่อยกู้ซื้อบ้าน
อืม ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้า
ธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าให้กับ
อืม
นักธุรกิจส่งออกและนำเข้า
อืม
แทนที่เราต้องมาเพิ่มศักยภาพตรงนี้ ในการแข่งขันให้กับแบงก์พวกนี้แล้วก็ทางรัฐบาลต้องมาสนับสนุน
อืม
แทนที่จะเปิดเสรีเปิดเสรีไปหมดเลยเนี่ยคุณก็อาจได้เห็นธนาคารต่างชาติเข้ามา
อืม
แต่คุณต้องสร้าง competitive advantage ก่อน
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ว่า อะไรนะไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนมันอาจจะไม่ใช่ยุคก่อนแล้วที่มันเข้าถึงยากเพราะอย่างที่เราว่ามันไม่ใช่แบงก์อย่างเดียวมันอาจจะไปขอเงินทุนจากแหล่งอื่นด้วยประมาณนั้นอืม
อืม อืมใช่ ก็เนี่ยสิ่งที่ผมยกตัวอย่างมาอย่างของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็มีบทความนะ
อืม
ว่าต้อง สร้างความสามารถในการแข่งขัน ของไม่จำเป็นของแบงก์เป็นความจำเป็นของสินค้าและบริการ
อืม อืม
คือไม่จำเป็นเฉพาะ ทรัพยากรเริ่มต้นเพียงอย่างเดียวนะครับยกตัวอย่างของไมเคิลพอร์เตอร์นักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังนะครับว่า national prosperity is created not inherit ก็คือว่า ประเทศหรือองค์กรธุรกิจสามารถสร้างความแข่งขัน สร้างความสามารถทางด้านการแข่งขันเนี่ย
อืม
ได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็น cost leader เช่นจีน ที่เป็นโรงงานของโลกเพราะว่าผลิตสินค้าด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า หรือว่า differentiation หรือว่า innovation อย่าง Apple สร้าง iPhone ทำให้ขายสินค้าที่มีคุณภาพในราคาแพงได้เขามี margin ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะสร้าง productivity สร้างประสิทธิภาพในการผลิตเป็นสิ่งสำคัญที่ ทำให้ประเทศแข่งขันได้ยกตัวอย่างอย่างสิงคโปร์ที่เป็นเกาะไม่สามารถ ไม่มีทรัพยากรอะไรเลย
อืม
ยกเว้นแต่ทรัพยากรมนุษย์
อืม มนุษย์อืม
แล้วก็ใช้ความสามารถในการแข่งขันจนพัฒนาประเทศคือเขาสร้างคนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราจะ พัฒนาความสามารถในการแข่งขันของเราได้ยังไง
อืม
แทนที่จะต้องมา ควบคุมตลาดทุนหรือว่า เปิดเสรีแต่ไม่มีการวางแผน
อืม
คือเราต้องกำหนดนโยบายชัดเจนก่อนว่าเราจะสร้างความสามารถทางการแข่งขันยังไง
อืม
ก็คือเราก็ต้องดูหลายๆอย่างทางแบงก์ชาตินี่เขาก็วิเคราะห์ออกมาเป็น ความสามารถของประเทศในการสร้างสภาพแวดล้อม แบ่งออกเป็น4กลุ่มก็คือสมรรถนะทางเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศ หรือว่าประสิทธิภาพของภาครัฐบาลไม่ว่าจะเป็นฐานะการคลัง
อืม
ภาษีกฎหมายธุรกิจ กรอบการบริหารเศรษฐกิจ แล้วก็ประสิทธิภาพของธุรกิจอันที่3ก็คือประสิทธิภาพในการผลิตตลาดแรงงานการเงินการบริหารแล้วก็อันที่4นี่ก็คือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ
อืม
อันนี้ IMD เนี่ยคือแบ่ง4อย่างก็คือไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะทางเศรษฐกิจประสิทธิภาพของภาครัฐบาล ประสิทธิภาพของภาคธุรกิจแล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งปี 66 เนี่ยอันดับของไทยเนี่ยดีกว่าเดิมด้วย
อืม
ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 ตอนนี้ได้ยินมาว่า สูงกว่ามาเลเซียด้วยซ้ำ